ก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะเนาะ ซิมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ก็มาพ้อกัน Dee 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 สุขภาพดีอีกแล้วค่ะมื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ดแต่ฮะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เนาะค่ะ ใส่ไก่บดพร้อมค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวัตถุดิบของหนูดีเลยค่ะว่ามีหยังแหน่ แดแดแด อันนี้ก็เครื่องของหนูดีเนาะค่ะเนาะ ก็มีไข่สองหน่วยค่ะ ต้นหอม ตามไปด้วยกะหล่ำค่ะ <coughs> กระเทียมเนาะค่ะเนาะ กะไก่บดค่ะ ไก่บด ตามไปด้วยวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นหนูดีแช่น้ำค่ะ แล้วก็อย่าลืมตัดด้วยค่ะเด้อ อันนี้ก็เครื่องปรุงของหนูดีค่ะ ซอสบะคือ ซอสเอ่อซีอิ๊วขาว ตามไปด้วยซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วย ซอสเอ่อบะเขือเทศค่ะ หนูดีสิใส่ซอสบะเขือเทศนำค่ะสองช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้หนูดีก็ใส่ ใส่เนยค่ะ หนูดีขอผัด ผัดสิเอ่อผัดวุ้นเส้นใส่เนยเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำเนยแทนน้ำมันค่ะ อันนี้ก็น้ำมันหนูดีก็ฮอดแล้วเนาะค่ะ กระเทียมค่ะ เอากระเทียมลงก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้มันหอมก่อนค่ะ กระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วเนาะค่ะเนาะ กระเทียมเหลืองแล้วค่ะ หอมแล้ว อันนี้เราผัดพอให้กลิ่นมันออกเนาะค่ะเนาะ ไข่ค่ะ ดีก็สิใส่ไข่ค่ะ ทิ้งไว้จักพักค่ะ แล้วค่อยสิคนค่ะ หลังจากนั้นหนูดีก็จะเอาไก่ลงผัดค่ะ หนูดีก็สิผัดไก่กับไข่ใส่กันค่ะ แต่ว่าหนูดีก็เหยาะ เกลือจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้พอผัดไก่ สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ ผัดไก่สุกผัดไก่กับไข่ ไข่เฮาก็สิเป็นชิ้นอยู่แบบนี้ค่ะก็สิบ่เละเนาะค่ะเนาะ แล้วหนูดีก็สิใส่ ผักลงไปค่ะ หนูดีก็สิผัดผักกับไข่ หลังจากนั้นหนูดีก็สิใส่วุ้นเส้นค่ะ หยอน้ำนิดนึงเด้อค่ะเด้อให้มันมีน้ำนิดหน่อย หนูดีก็สิใส่เครื่องปรุงค่ะ ที่หนูดีเตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ ผัด วุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่ไก่บด ผัดวุ้นเส้นไข่ใส่ไก่บดเนาะค่ะเนาะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ อาหารจานเด็ดของหนูดี มื้อนี้ ก็คือ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ใส่ไก่บดพร้อมค่ะ หอม เป็นอาหารแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกินได้แบบง่ายๆเฮ็ดกินเองค่ะ ปรุงตามใจชอบเลยเด้อค่ะเด้อ ก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะเนาะ ซิมค่ะ อากาศหนาว แซ่บค่ะ เฮ็ดกินเอง มันก็เลยแซ่บ วันนี้อาหารจานสำหรับกินคนเดียวค่ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ หอม หอมกระเทียมเจียวค่ะ หอมกระเทียมเจียว สุดท้ายก็ให้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณน่ารักนะ ขอบคุณน่ารัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ ถ้าฮักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้หนูดีนำแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ